สวัสดีครับมื้อนี้ เย็นของวันพุธที่ 27 มีนาคมนะครับ 2567 นะครับ มื้อนี้ผมนครตะลอนทัวร์นะครับพาพี่น้องมาอยู่ที่ บริเวณนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 นะครับ จังหวัดมุกดาหารไปยังเมืองไกรสอนพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขตประเทศลาวนะครับ เอาพอมาเบิ่งตอนเย็นครับประมาณจัก 17 นาฬิกาหรือ 5 โมงแลงนะครับ สะพานนี้ยาวประมาณ1 กิโล 600 เมตรครับประมาณ 1.6 กิโลเมตรนะครับเด้อเอาถือว่าบริเวณ นี่นะครับแม่น้ำโขงสีกว้างนะครับ กว้างประมาณจัก กิโลครึ่งนะครับ1 กิโลกับ600 เมตรนะครับความยาวของสะพานนะครับ แม่น้ำโขงก็สิประมาณ กิโลครึ่งนะครับกิโลครึ่งนะครับ นั่นคือเมืองไกรสอนพรหมวิหารนะครับ หรือแขวงสะหวันนะเขต ประเทศลาวนะครับเวลามองข้ามแม่น้ำโขงไปนะครับ แม่น้ำโขงนะครับไปทางพุ่นก็จะเป็นมุกดาหารนะครับ บริเวณนี้สิเป็นคนนั่งทานอาหารนะครับเลาะริมโขง อันนี้เป็นตลาด ริมโขงสะพานมิตรภาพไทยลาว นะครับสิมีไปฮอด 4 ทุ่มนะครับ เริ่มจากนี้เลยครับสิมีตลาดขายอาหารนะครับ ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ เบิ่งแม่น้ำโขงสวยๆนะครับ นี่นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวถ้าแสงตะเวนสะพานขึ้นหรือมองเห็นแสงตะวัน มืดๆนะครับ จะสวยงามมากนะครับ
มันใหญ่ชิ้นใหญ่
นี่
ไม่ค่ะมันชิ้นใหญ่เป็นแถวเป็นอย่างด้วยนะ
สวยๆ เอาโอ้ย มานำแต่บ้านบ่นี่ บ่ มาแต่บ้านพุ่นบ่
บ่จ้าเพิ่นอยู่แถวนี้พอดีน้อง
โอ้
เพิ่นจน
โอ้เพิ่นหิวเนาะเอามาให้กินเอา
เพิ่นค่อยๆหยำมันไง
เจ็บขาเนาะตัวนี้
แม่จะสงสัยรถชน
อ๋อ ตัวผู้เนาะ
อีชนเนาะ
เชื่องพร้อมตัวนี้ไหม
จะหักคืนเนาะจ้ะมันหยาด
มันย่านจักหน่อย ย่านจักหน่อย
แม่นจ้
หมาอยู่ริมโขงนะครับ สุนัขริมโขง สะพานมิตรภาพไทยลาว
อยู่บ้านเขาเก็บได้ตัวหนึ่ง
ขาขาดนี่สามขาเรียม
เอาห
เพราะว่าหนูมาเลี้ยงหมานะจ๊ะหนู
มาสามขาบ่
แม่มันโดนรถชนตาย
มันโหได้เนี่ยเนาะ
เจ็บได้นี่เนาะลูก
หมามันจะจักว่ามัน หนูเลี้ยงอยู่เลย3 ตัวแต่ว่าพันกระเป๋านะจ๊ะพันนี้ตัวนี้หน่อย
โอ้มันโห ได้หมามัน
อยู่บ้านน่ะเลี้ยงแต่หากว่าบ่ได้ซื้อดอกตั้งแต่หมาพิการ
โอ้มาครอบครัวบ่ครับนี่บ่
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อนลูก
โอ้สวัสดีครับโอ้ยลูก
สวัสดีค่ะ
มากับลูกชายครอบครัว โอ้แต่มีความสุขเนาะ ร่วมริมโขงเย็นโทษนะครับเด้อไปนะเด้อ
ค่ะ
นะครับ บริเวณสะพานนะครับน้ำค่ำๆประมาณจะ5 โมงแลง <laughs> เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งน้ำโขงจักหน่อยครับบ่ได้มาโดนแล้ว เดี๋ยวนี้ประมาณ 17 นาฬิกานะครับ 17 นาฬิกา ก็ถือว่าเย็นๆนะครับพี่น้องก็มาหลายครับอยู่ริมโขงพูนครับนั่ง มาทานอาหารริมโขงนะครับมาครอบครัว แน่นะครับมาผู้เดียวแน่หุ่นครับ เอา สวยๆนะครับ เป็นต่อมาครับยังมือแรง นะครับอยู่นี่ละ ริมโขงนะครับบริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาว อันนี้มานี่ นี่ครับสะพาน อันนี้เป็นบันไดลงไปนะครับลงไปเบื้องน้ำโขง เดี๋ยวพาพี่น้องลงเบื้องน้ำโขงจักหน่อยครับ บ่ได้ถ่ายโดนแล้วครับบริเวณนี้นะครับเมื่อนี้วันพุธที่27 มีนาคม 2527นะครับผมมีโอกาสมาจังหวัดมุกดาหาร นะครับก็เลยแวะมาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะครับ แม่น้ำโขงก็ถือว่าลงไปแล้วครับครึ่งหมดแล้วครับครึ่งตะฟัง นะครับแต่ฤดูน้ำหลากบริเวณนี้ที่ท่วมหมดนะครับ เดี๋ยวนี้เดือนมีนาคมปลายเดือนแล้ว เมษายนสงกรานต์นะครับน้ำก็สิหน่อย นะครับ นี่ครับสะพานก็จะเห็นรถแล่นไปแล่นมาอยู่ครับนี่ นะครับรถข้ามไประหว่างประเทศไทยครับ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นเมืองไกรสอนพรหมวิหารนะครับ แต่เดิมนี่เพิ่นที่เอิ้น ว่าเมืองคันธบุรีนะครับเมืองคันธบุรี นะครับแขวงสะหวันนะเขตจังหวัดมุกดาหาร นะครับปัจจุบันเพิ่นเปลี่ยนชื่อเมืองเป็นชื่อว่าเมืองไกรสอนพรหมวิหารนะครับ เปลี่ยนให้เกียรติผู้นำของเพิ่นนะครับ เมืองไกรสอนพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขตประเทศลาวนะครับ ค่ำๆถ้าเปิดไฟนี่ก็สิสวยงามครับ นี่ตอม่อสะพานนะครับน้ำก็สิอยู่ต่ำกว่าตอม่อสะพานก็ถือว่า น้ำโขงหน่อยนะครับอันนี้เป็นเรือนะครับ อันนี้เป็นเรือ บริการ นะครับบริการพี่น้องประชาชนนะครับอาจสิ นั่งเรือชม นะครับชมแม่น้ำโขง นะครับ บริการลอยอังคารล่องเรือนะครับ เอาคนติดป้ายไปอยู่นะครับเด้อ เอาบริการลอยอังคารล่องเรือ086นะครับ857 4794นะครับ เอาพี่น้องอยาก มาล่องเรือนะครับได้คือกันครับนี่ได้ล่องเรือแม่น้ำโขงนะครับตามเบอร์ที่เพิ่นเขียนไว้ให้ นะครับเป็นเรือที่ใหญ่ก็ถือว่าปลอดภัยนะครับ แต่ว่าก็สิมีเรืออีก แบบหนึ่งนะครับโอ้นะครับอยู่ตัวเมืองมุกดาหาร นะครับเข้าไปอีก นะครับ แต่ที่มีเรือล่องแม่น้ำโขง นะครับ เอาเย็นๆมาชมบรรยากาศครับเลาะริมโขง เย็นๆนะครับ มาทานอาหารนะครับ ทานอาหารแล้วเบิ่งวิว แม่น้ำโขงยามเย็นๆนะครับ เบิ่งสะพาน เบิ่ง รถแล่นข้ามไปข้ามมานี่แหละครับ เขาก็ได้บรรยากาศแบบนึงนะครับก็ถือว่า ผ่อนคลายนะครับผ่อนคลาย นะครับผ่อนคลาย นี่ครับ แม่น้ำโขง ตอม่อสะพาน บรรยากาศเย็นๆครับประมาณ5 โมงเดี๋ยวประมาณตะเวนตกดินนะครับเพิ่นเปิดไฟเดี๋ยวสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกทีนึง นะครับเดี๋ยวนี้ถ่ายตอนในเว้นไหนเบิ่งก่อนนะครับ นี่ครับบรรยากาศ แม่น้ำโขงครับ แม่โขงริเวอร์นะครับ ประเทศลาวเพิ่นเอิ้นว่าฝั่งซ้ายนะครับเด้อฝั่งซ้าย นะครับส่วนประเทศไทยเรียกว่าฝั่งขวานะครับ เพราะว่าเพิ่นจะเอาตามน้ำไหลนะครับน้ำไหลลงมากับย่างน้ำไหล นะฮะต้นกำเนิดแม่น้ำโขงย่างลงมาน้ำกับฝั่งปัดพุ่นเป็นฝั่งซ้ายนะครับ ด้านนี้เป็นฝั่งขวานะครับ เพราะนั้นเพิ่นจึงว่า ทางประเทศลาวเป็นฝั่งซ้ายนะครับ เอาทางประเทศไทยเฮานี่เป็นฝั่งขวานะครับ แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่สายที่ยาวนะครับ 6,000 กิโล นะครับก็ถือว่ายาวนะครับ กสิพูดนะครับกำเนิดจาก เทือกเขาหิมาลัยนะครับ กำเนิดจากเทือกเขาหิมาลัยนะครับ จะไหลมาเรื่อยๆนะครับ เขาทิเบตเขาจีนมาเรื่อยๆนะครับพม่า ลาวไทยนะครับ เขมรเวียดนามตกทะเลไปนะครับ นี่คือแม่น้ำโขง นะครับ ที่เป็นแม่น้ำที่บ่มีน้ำแห้งจัก ปีแล้วครับเป็นน้ำที่จังซี่ตลอด นะครับจักหน่อยก็เดือน6ฝนตกมา ก็น้ำขึ้นสูงฤดูน้ำหลากก็พูดแล้วครับขึ้นทุ่งสูง นะครับถือว่าเป็นแม่น้ำที่แม่น้ำบ่แห้งจักเทื่อนะครับ มีน้ำตลอดปีนะครับเป็นแม่น้ำนานาชาติ นะครับเป็นแม่น้ำสากลนะครับแม่น้ำที่ใส่ หลายๆประเทศใส่น้ำกันนะครับ ใส่ร่วมกันนะครับ ยกเว้นส่วนที่อยู่ในประเทศจีนนะครับในประเทศลาว นะครับในประเทศจีนเพิ่นก็อาจจะสร้างเขื่อนได้นะครับในประเทศลาว ก็เพิ่นก็สร้างเขื่อนนะครับหลายเขื่อนคือกันนะครับ เอา นะครับอันนี้คือปูญาพญานาคนะครับเด้อมากราบไหว้ได้ซุมื้อครับ เอาซูมให้เบิ่งฝั่งของประเทศ เพื่อนบ้านนะครับ ซูมให้เบิ่งครับนี่ สะพานนะครับซูมให้เบิ่ง เมืองไกรสอนพรหมวิหาร ตะเวนใกล้สิตกดินเป็นจังไดนะครับ ตะวันใกล้จะตกดินเป็นอย่างไร เอานะครับ ถ่ายไปหน่อยมองเรื่องฟังเล่าด้วยครับจะมองเห็นผุน เมืองไกรสอนพรหมวิหารครับ แขวงสะหวันนะเขตประเทศลาว นะครับ เมืองมันก็สิยาวแต่สะพานพูนแหละครับลงไปพุ่นหลายกิโลเมตรนะครับเป็น10 กิโลเมตรพุ่นละ นะครับ พูนนะครับ เอา จบไว้ซ้ำนี่เดี๋ยวตอนค่ำๆนะครับสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอีก นะครับเบิ่งแสงไฟนะครับ เบิ่งแสงไฟยามค่ำคืน นี่นะครับ เอาค่ำมืดแล้วครับ เอาสะพานก็เริ่มเปิดไฟแล้วนะครับ ประมาณ 18 นาฬิกานะครับ เอาทายย่ามค่ำๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับบาดนี้ นี่ครับเอาค่ำแล้วตะเว้น ตกดินแล้วนะครับ เปิดไฟอยู่บนสะพานแล้ว นะครับ นี่คือสะพานมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่2นะครับย่ามค่ำๆนะครับ 18 นาฬิกากว่าๆนะครับ เริ่มเปิดไฟแล้วนะครับ เมืองไก่สอนพรหมวิหารนะครับ หรือ แต่ก่อนนี่เรียกว่าเมืองคันธบุรี นะครับ แขวงสะหวันนะเขต นะครับ ก็เริ่มเปิดไฟนะครับ เห็นแสงไฟแล้วนะครับ ตามริมโขง เอานี่ถือว่าสวยงามนะครับเด้อ สวยงามแม่น้ำโขง ฝั่งมุกดาหารนะครับ ส่วนนี้ที่เปิดไฟที่เห็นชัดเจนนี่คือ เอาเป็นร้านอาหารนะครับ นี่เป็นร้านอาหาร นะครับ ผู้คนก็มาหลายครับนั่งทานที่เป็นโต๊ะ นะครับลงไปเป็นสั้นเป็นสั้นนะครับ เป็นโต๊ะไม้ไผ่สวยๆ นี่นะครับเป็นร้านอาหาร นะครับ ด้านนี้ร้านอาหารนะครับ เปิดไฟแล้วนะครับ เพราะว่า 18 นาฬิกาผู้คนก็เริ่มมาแล้วนะครับ นี่สวยๆนะครับ หนาว่านั่งทานนะครับ นะครับเอา ค่ำแล้วที่มุกดาหารนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ เอา เดี๋ยวซูมใหม่เบิ้งเมือง ไก่สอนพรหมวิหารนะครับของสปป.ลาวนะครับ เอานี่ซูมเบิ้งนะครับนี่ นะครับ ค่ำแล้ว 18 นาฬิกาก็เริ่มเปิดไฟแล้วล่ะครับ นี่ครับเมืองไก่สอนพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขตนะครับ เดิมชื่อว่าเมืองคันธบุรีนะครับ นี่ครับกำลังเปิดไฟ สวยๆนะครับย่ำแรงย่ำค่ำคืน พี่น้องมานั่งทานอาหารเบิงแสงไฟสิสวยนะครับ สวยงาม นี่นะครับ เห็นแม่น้ำโขง นะครับ แม่น้ำโขงเปิดไฟ
ตายไม่รับประกันนะ ระวังตายกัน
ใกล้ๆ ระวังนะคะ
ยังหรอครับ
ระวังเรื่องมันหักขาไปลุงนี้ประเด็น
นี่ครับสะพานนะครับสะพาน เปิดไฟแล้วครับปูนนะครับ ของสปป.ลาวก็เปิดไฟแล้ว เอาสะพานก็เปิดไฟแล้วสวยๆครับย่ำมือแรง ทายพี่น้องมึงเด้อสะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะครับ มุกดาหารแขวงสะหวันนะเขตนะครับ สะพานนี่ยาวประมาณ 1,600 เมตรนะครับ ประมาณกิโลครึ่งนะครับ เอา สวยๆสวยๆนี่ เบิ่งไฟบนสะพานสวยๆเด้อมื้อนี้เอาคำแล้ว เอากระจิถ่ายให้เบิ่งไฟสะพานพี่น้องให้เบิ่งนะครับ เอาเปิดแล้วก็ถ่ายเบิ่งยามค่ำคืน นะครับเอาขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเด้อที่ติดตามรับชมนะครับ
คนดัง
สวัสดีครับ
ไอ้ปุนเอามา ไอ้ปันเอามา ไอ้หนู เอามา ปัน ทำอย่างนี้แหละสะพานล้านโค้งนะครับ มี19โค้งนะครับ มาดูกันนะครับ